สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 6 ตุลาคม พศ 2564 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GJ ค่ะสำหรับ GJ ค่ะ จบไปแล้วค่ะแท่ง day ค่ะ เป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะ มีปริมาณแรง buy มาก แต่เราต้องเช็คก่อนว่าตรงนี้นะคะ เป็นโซน area ต้านนะคะโซนฝั่งข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะ buy ที่ไหนต้องไป buy ที่รับอีกเช่นเดิม H4 ค่ะสำหรับ H4 ค่ะกำลังเข้านะคะ ตรงนี้เป็นโซนต้านของ H4 นะคะแล้ววันนี้นะคะ อันนี้เป็นแผนเมื่อวานเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะตรงโซนที่โค้ชแพมขีดไว้ให้เมื่อวานเป๊ะเลยนะคะเป๊ะเป๊ะจนแบบว่าได้ไส้มินมินเลย ถ้าใครเข้านะคะตรงโซนรับนะคะ ปรากฏว่ากราฟดันราคาขึ้นไปต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้กำลังวิ่งไปต้านนะคะ วันนี้ถ้าเราจะรอ buy รอ buy ข้างล่างนะคะ อย่าเพิ่งรีบตาม ถ้าตามปุ๊บเราอาจจะได้ไป buy ดอยนะจ๊ะโอเคนะคะ เราขยับรับใหม่ค่ะ เนื่องจากกราฟนะคะ มีโอกาสดันราคาขึ้น เราจะต้องขยับรับใหม่เพื่อให้นะคะมาวิ่งมาที่โซนรับของเรา เราจะได้กำไรนะคะสำหรับนะคะ GJ รอ buy ที่แนวรับค่ะโค้ชคะถ้ามันไม่มาล่ะคะ ไม่มาก็ไม่ต้องไปเอาค่ะ เพราะว่ามันน้อยครั้งที่มันจะไม่มานะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะวิ่งไปเจอต้านแล้วคุณจะได้ buy ต้านนะคะ พอ buy ต้านเขาเรียกว่า buy ดอยนะคะ เดี๋ยวก็จะติดดอยนะคะนั่นแหละคำว่าดอยนะคะเป็นศัพท์ของนะคะเทรดเดอร์หรือว่าหุ้นนะคำว่าติดดอยก็คือนู้นไป buy ยอดดอยนะคะ ดังนั้นเราก็รอให้มันมาที่แนวรับค่ะนะคะ มาเมื่อไหร่คะโค้ชนะคะ ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาค่ะนะคะ ไม่ต้องไปทำนะคะ เดี๋ยวมันก็มา เพราะว่ามันไปไม่ได้มันก็ต้องลงมาก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ แนวรับเนี่ยเราเอาไว้ buy มันน้อยครั้งที่แบบว่าวิ่งปุ๊บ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 ไปเลยค่ะ ธรรมชาติของกราฟมันต้องมีการยกการย่อนะคะ วิ่งเป็นเทรนค่ะนะคะ เป็นรูปแบบของการวิ่งค่ะนะคะ มันเป็นรูปแบบ pattern ของการวิ่งค่ะ ถ้าเรา buy ที่รับเนี่ยเราจะได้เปรียบ อย่างน้อยเราก็แก้ไขได้ เช่นคุณ buy รับที่ 1 คุณก็สมมติว่ามันทะลุมาคุณมาแก้ไขรับ2นะคะ แก้ไขฟ้าออกได้ เพราะบางครั้งมันไม่ใช่แบบ100%เฮ้ยแบบเข้าตรงนี้แล้วดีดเลย ไม่นะคะ มันไม่แบบ100%มันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องแก้ไขสถานการณ์ และตรงบางครั้งที่แก้ไขสถานการณ์นั่นแหละ เอาตัวรอดได้ไหม ถ้าเอาตัวรอดได้คือกลับมาพอร์ตฟ้าสดใส หรือว่าขาดทุนนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรวันนี้ก็แค่เจ็บตัวนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกำไรใหม่นี่คือสิ่งที่โค้ชแพมทำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้ลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บปล่อยให้ลากแบบนะคะ ไม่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 เป็นแบบนั้นไม่เป็นแบบนั้นนะคะโค้ชแพมจะพูดเสมอว่าโดยเฉพาะกราฟทองเนี่ยมี SL นะ ถ้าคุณว่าคุณ sell ที่ต้านนะมี SL จากตรงนี้ไปแค่ 300 หรือ 500 จุดนะคะและถ้าคุณแบบนะคะถ้าคุณไม่มี SL นะคะมันจะเป็นมันเขาเรียกว่าคือเขาเรียกว่ายอมน้อยให้เป็น ถ้ายอมน้อยเป็นมันจะได้มากนะคะแต่ถ้ายอมน้อยไม่เป็นมันจะเสียมากโอเคไหมคะดังนั้นถ้ายอมน้อยเป็นเนี่ยค่ะยอมวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนก็ได้คืนครบนะคะก็ทำกำไรต่อไปนะคะดังนั้นนี่คือเทคนิคและวิธีการที่โค้ชแพมบอกทุกท่านทุกครั้งตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นและคนที่ทำตามนะคะก็จะได้กำไรและก็ยังมีกำไรในตลาด Forex อยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นก็ฟังโค้ชแพมไว้นิดนึงค่ะแล้วเอาไปทำนะคะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์กับทุกคนค่ะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันค่ะนี่คือแผนการเทรดของคู่ GJ สวัสดีค่ะ